กลับเข้าสู่สัญญาณถ่ายทอดสดครับกับการแข่งขันครับ TOYOTIRE SCHAEFFLER Racing Car Thailand สนามที่ สี่ นะจ๊ะ ที่
นะ
พีระเซอร์กิตพัทยาแห่งนี้นะครับ
ครับ
ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์นิดนึงนะครับนะ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นนะครับยางโตโยไทยครับจากบริษัทตอสยามคอมเมอร์เชียลจำกัดนะครับ
ครับ
แชปเลอร์ครับชิ้นส่วนยานยนต์คุณภาพสัญชาติเยอรมัน
ครับ
รถยนต์อีซูซุครับพลานุภาพไร้ขีดจำกัดครับ
ครับ
สาม เค แบตเตอรี่นะครับ White Automotive Liquid ครับ พี ที ที Lubricant BRC Racing Cut Akana CarbonWizard อาร์ เซเว่น ครับเครื่องมือช่างแบรนด์สินค้าไทยนะครับ Nitto Racing Performance ECU Shop ครับและผ้าเบรก Nexter นะครับ
ครับผม
เอาละครับกลับมาแล้วนะฮะนี่แหละครับ ซี เจ็ด เค Car รถเล็กๆคันนี้ครับอ่านี่
กริดสตาร์ทลำดับที่หนึ่งครับ จอห์น เออร์เนส คาลาดิน
Hello John welcome back อ่านี่แหละครับใครที่เชียร์นะฮะจะเห็นเลยครับบัลลังก์สู่สุขเข้ามาแล้วครับตาฉลามนะครับพี่เอิร์กรถไฟฟ้านะครับ
อ่า ถามหากันมานาน
ถามหากันเหลือเกินครับกับหมู่บ้านเพนกวินน้อยนะครับวันนี้เขาไม่ได้มา full team นะครับก็กลับมาบ้างนะครับนี่ครับนี่แหละครับเจ้าฉลามครับกลับมาสักทีนะพี่บัลลังก์บัลลังก์สู่สุขฉลามอย่าไปหมุนอีกนะ
มาแล้ว หลังจากคันมาหลายสนามไม่ได้มาสักทีสนามนี้มาแล้วครับบัลลังก์สู่สุข
นะ เออ ผมจะเรียกเขาว่า Baby Shark อ่ะ
อ่า
อ่าเนี่ยแหละ Baby Shark
ชะเดี๋ยวเดี๋ยว ชาร์กใช่ไหม
ใช่ Baby Shark
เออเออ
แต่ผมว่าชัก และนี่ครับประธานของผมครับไม่ใช่ใครครับพี่เอิร์คครับวัชระปานิชนะครับพัฒนาการยี่สิบครับพี่เอิร์กสู้ๆครับนี่ประธานของผมเลย
และคันต่อไปนี่อยากให้ดูมากเลยครับรถแข่งคันใหม่เอี่ยมเลยครับของไมเคิลสปีกแมนครับ
ครับ
นี่ครับไดฮัตสุโคเป้นฮะ
ครับ
ใหม่เอี่ยมเลยครับของไมค์สปีกแมน
โอ้โห Michael Speakerman I love Daihatsu นะครับกับสองร้อยห้าสิบแรงม้านะครับรถเล็กๆแต่จี๊ดนะครับ โอ้โหนี่ฮะพี่ป๊อปพี่ป๊อปสวัสดีพี่ป๊อปอินเวดด้วยนะครับมาลงไปยืนอยู่นะครับกับพี่เอิร์กนะครับ ติวอยู่ติวอยู่แอมซอยแอมซอย
อ๋อ
อ่า
หนึ่งสองหกครับถนอมกุมรำครับ
ครับผมสวัสดีครับถนอมกุ้มลำโอ้โหดูไปฮะการกลับมาของเขาครับลีลาไม่ธรรมดานะฮะ
อ่ะ ครับ
ขับให้มันได้เหมือนลีลาคุณด้วยนะแหมเล่นกล้องนะดูเลยนะ ตาถนอมนะครับ หมู่บ้านนี้น่ารักครับเป็นคาขับที่อยู่มาสิบห้าปีแล้วครับ หมายเลขสองสองครับนะครับใครครับผม
สองสองครับกิติพันธ์ครับพันนาสุนทรกุลครับ
ครับ สวัสดีครับคุณพันธนาสุนทรกุลครับ สู้ๆนะครับ
ทยอยกันมาแล้วครับตอนนี้นะครับในรุ่นของ ซี เจ็ด เค Car Club ฮะ
ใช่ครับ
และนี่ครับหกสิบหนึ่ง
นี่ฮะ
ครับ
หมายเลขหกสิบเอ็ดครับ
กมลเจียมสากลฮะ
สวัสดีครับพี่กมลนี่ครับทำสมาธิอยู่นะครับพี่สู้ๆนะครับพี่นะทำสมาธิหรือหลับวะพี่
อืม น่าจะทำทำสมาธิละ
พี่พี่แม่งนั่งหลับเปล่าวะโอ้โหทักแบบนิ่งเลยอ่ะเฮ้ยตากล้องลองเขย่าตัวแกหน่อยหรือว่าแกหลับหรือเปล่าวะ
เฮ้ยถ้าแซวแล้วยิ้มแสดงว่ายังโอเคอยู่
อ๋อเหรอเหรอเหรออ๋อ
อ่า
โอเคโอเค
โอ้หน้ารถติดไว้สโตมาทีฟลิควิดมาเลยครับสองสามศูนย์ครับคันนี้
นี่ครับ
นิรันดร์พิชยากร
สวัสดีครับพี่นิรันดร์สู้ๆครับพี่นิรันดร์นี่มีล่านะมีล่านะบอกเลยครับ
ครับ
แกแบบเป็นคาขับที่เหนียวแน่นมากนะครับคิดถึงหลายๆท่านเลยที่ไม่ได้มานะครับวันนี้มาชุดเล็กฮะ
ครับ
นี่มิโดริมาแล้ว
โอ้โหหวานแหววมาเลยครับรถคันนี้ครับ
หมายเลขสามสิบห้าครับ
ธานิตเพชรสุขครับ
สู้ๆครับฐานิตรถสวยมากเข้ากับหน้าพี่มากเลยรถพี่เนี่ย
แม่นี่ก็สวยมากนะฮะ
นี่ครับแฟนผมเองฮะ
อืม
น้องระวังพึ่งลูกป้ายสามเพิ่งรู้ว่ารัก
อืม พึ่งต่อยเหรอ เออโอเค
เอามาต้องเอาได้ต้องต้องได้สักบุกละ
มันต้องสักเม็ดนะเออหนึ่งมันอ่ะ
เออมันต้องมาละ นี่คันหนึ่งครับหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับใครครับนะ
ชยุทธกระจ่างทัศน์ครับ
สู้ๆครับชัยยุทธกระจ่างพาร์ท welcome back ครับนี่ครับ ชัยยุทธกระจ่างพาร์ทลงในรุ่น เอ็น เอ นะเขามีทั้งเทอร์โบทั้งแบบ เอ็นเอ
ใช่
นะครับ แรงๆนะจ๊ะเห็นจิ๋วอย่างเงี้ย
เออ
เออจิ๋วจี๊ดจ๊าด
นะครับสองสามหนึ่งครับจากไดฮัตสุเวิร์กช็อปครับคันนี้อำนาจอ้วนพรหมมาครับ
ครับ สวัสดีครับพี่อำนาจโอ้โหสู้ๆครับพี่สีชมพูแหวหวานแหววแต๋วจ๋าเลยนะข้างในอะนะพี่อำนาจนะเห็นไหม
อ่า
บอกแล้วครับอย่าดูภายนอกครับ
ครับ
ข้างในอ่อนโยนนะ
อ่าอ่อนโยนกับจุดซ่อนเร้น
ไหว
สี่ศูนย์ครับ
<laughs> ครับ
วิริศครับจันทองพันธ์
วิลิตสู้ๆนะครับกลับมานะครับนั่นแหละครับโอ้โหสู้ๆครับไปเหมาพวงมาลัยจากไหนมาฮะแยกไหนฮะ
ร้านร้านเดียวกันกับรถคันเมื่อกี้แล้วครับ
โอ้โหแต่ละคนนะ โอ้ หมายเลขห้าเจ็ดครับ
ครับผมหมายเลขห้าเจ็ดคันนี้สุชาติการเจริญ
ใครครับ สู้ๆครับพี่สุชาติอ๋อพี่สุชาติสู้ๆผมจำพี่ได้แล้ววันนั้นพี่ไปหงายท้องเหม่งอยู่อะ
อ้าวเวน
นี่แหละคันนี้แหละสุชาติสู้ๆตำ
ป้ายหนึ่งนาทีครับ Start Engine โดย
สาวสวยจากโตโยไทยแฟนผมอีกแล้วครับ
อ่า แม่ง
น้องจ้าเดินแล้วก็ระวังพึ่งนะ
โอ้สองสองทีแล้ว
เออระวังพึ่งมันต้องได้สักพึ่งอ่ะต้องได้สักตัวระวังพึ่งนะลูกระวังพึ่ง
พึ่ง อ่า พึ่งต่อยเหรอ
พึ่งบอกว่ารักไปปะกี้ไง
เอ
อ่ามันต้องมาสักตัว
อ อ่ามัน
วันนี้พึ่งแม่งจะเต็มอ่ะผมบอกเลยผมจะเอาพึ่งพึ่งแม่งให้ครบทุกพึ่งอ่ะ
สักพักหนึ่งพึ่งจริงขึ้นมานี่ห้องบรรยายกระเจิงเลยนะ
<laughs> โอ้ โหหนีดิครับอยู่ทำไมล่ะครับ
<laughs>
นะครับ
ป้าย สิบห้า วินาทีครับ โดยสาวจาก
นะ
Nitto Racing Performance
นะนี่เรียกว่าผลิตภัณฑ์ของคนไทยเลยนะครับนิโตะนะครับต้องสวัสดีเฮียเกานะครับแล้วก็คุณต้นด้วยนะครับแล้วน้องอ๋อมนะน้องอ๋อมนะ
ครับ อ่า
น้องอ๋อมนะครับวันนี้ก็ส่งสาวสวยมาดูแลด้วยนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ได้ข่าวว่านิโตะก็มีผลิตภัณฑ์เป็น catalytic นะฮะที่แบบว่าสามารถใส่กับรถเดิมๆกลับเข้าไปได้เลยมันปัญหาเนี่ยคืออะไรรู้ป่ะ
Cat ครับ
คือพวกไปตัดออกแล้วมันส่วนใหญ่อะมันหาใส่คืนไม่ได้
เออ cat บางคนแบบเอาตัด
เอ อ
cat อะตัด cat เพราะกะจะแบบเออเอาแรงแต่สุดท้ายแล้ว
เอ อ เอาแรงไงไม่อั้น
มันมีปัญหาครับตอนหลังเพราะว่า
อ่า พอพอ
รถบางคันน่ะมันใช้เซ็นเซอร์หัว
ใช่
cat ท้าย cat
อ่าครับผม
พอไปตัด cat ออกความบรรลัยมันเกิดพอซัดแล้วเช็คโชว์ครับ
นะครับ ครับ ครับก็คืออยากจะเอากลับมาเหมือนเดิมไปหาเฮียเกาได้เลยครับตอนนี้มีมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาแล้วนะครับสำหรับรถทุก่รุ่นนะครับลองเข้าไปปรึกษาเฮียเกาได้
ครับ ใช ครับ
นะครับ
แล้วพูดถึงเรื่องของท่อครับจะดังจะจะแรงแบบดังหรือแรงแบบเงียบ Nitto Racing Performance มีเสิร์ฟให้คุณทุกรูปแบบครับ
มีหมด นะครับ และอย่างอย่างยางนะครับที่ทุกคนเห็นนะครับถ้าจะเป็นรุ่น F รุ่น O เนี่ยฮะ
ครับ
ยางเนี่ยครับเป็นส่วนหนึ่งเป็นเขาเรียกว่าชิ้นส่วนเดียวที่ติดกับพื้น track เลยเพราะฉะนั้นยางเป็นส่วนสำคัญครับไม่ว่าจะเป็นยางโตโยต้ามีหลากหลายรุ่นเลยนะครับ
ครับผม
บางคนเห็นรถใหญ่ๆเขาวิ่งกันเนี่ยเขาใช้ยางอะไรในสนามก็จะมียางตอง แปด อาร์
อาตองแปดอาร์
นะ
วันอาร์
อือฮึ นะ อาร์ วัน อาร์ เนี่ยมันคือยางเรเดียลที่จากสนามแข่งสู่
ถนน
สู่ท้องถนน
ครับผม
อารู้ไหมว่า อาร์ วัน อาร์ เนี่ย สมรรถนะเขาเนี่ยเน้นในการยึดเกาะได้ดี
ครับผม
นะครับเรียกว่ายึดเกาะอย่างแน่นเลยทีเดียวแล้วถ้าเป็นยางอีกยางประเภทหนึ่งก็เป็น Proxes Sport Proxes Sport นี่คืออะไรครับเน้นความนุ่มนวล
ครับผม
นะครับพอเวลาคุณใช้ด้วยเกาะถนนด้วยนุ่มนวลด้วย
ครับ
นะครับมันจะทำให้คุณเนี่ยถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นยางครับถือว่าเป็นชิ้นส่วนอย่างที่อย่างที่พี่ป๊อปบอกไปยางคือชิ้นส่วนสุดท้ายที่แตะพื้นถนน
ใช่ครับ ถูกต้องครับบางคนนี่ ไม่ใส่ใจนะครับผมบอกเลยนะนักแข่งในนี้นะครับ ประมาทเรื่องยางนะบางทีเห็นดอกยางมันลดนึงเสียดายไม่ยอมเปลี่ยน
อ่า
มังสิงโซมาเร็วเนี่ยจ้ะ
ครับ
คือเรื่องยางในมันเป็นสิ่งเดียวที่สมรรถนะมันอยู่ในนั้นนะครับ
ครับผม
สมรรถนะยางจะอยู่ในนั้นนะครับ
ทำรถมาแรงแทบตายสุดท้ายลงไม่ไม่ลงพื้นก็จบฮะ
ถูกต้องครับคือคือคุณจะแรงแค่ไหนนะครับยางเป็นส่วนสำคัญนะครับช่วงล่างทุกอย่างมันมาดีแล้ว
ครับผม ครับ ครับ
มาตายที่ยางอย่างเงี้ยเสียดายนะเสียดาย
อ่าเสียดาย
นะครับ
อ่ะตอนนี้
สวัสดีทุกคนนะครับเข้ามาทักทายกันครับสวัสดีคุณชายวุฒิพัฒน์
เมื่อกี้เห็นนี่ คุณชัยวุฒิพัฒน์ตื่น
ตื่นแล้วเหรอวะโต๊ะกลางนะ
ตื่นแล้ว
โอ้โหโต๊ะกลางตื่นแล้วนะครับอ่าใครที่รอเชียร์โต๊ะกลางนะครับใน สามจุดศูนย์ กับ หนึ่งจุดเก้า เมื่อวานโต๊ะกลางได้พะโล้ไปหม้อหนึ่งนะฮะ
โต๊ะโต๊ะจ๋าเล่นสลองลั่นห้องเลยนะโต๊ะนะ
<laughs> โต๊ะโต๊ะได้พะโล้ไปหม้อหนึ่งนะครับเนี่ยกับหนุ่มเม้งนะฮะ
อ่า
อยู่ดีๆก็เออได้เป็นที่หนึ่งที่สองซะงั้น
อืม
<laughs> นะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับคุณอั๋นครับบอกเมื่อวานวันเมกเลสสนุกมากนะครับจริงครับสนุกมาก
เอาละครับตอนนี้ดูขั้นตอนการสตาร์ทในรุ่นของ ซี เจ็ด เค Car Club กันครับ เอาละครับไฟดับลงไปเรียบร้อยครับการสตาร์ทของ ซี เจ็ด เค คาขับเริ่มต้นขึ้นแล้วครับแล้ววัชระประณีตครับเปิดเกมได้สวยครับพยายามเป็นตำแหน่งที่สองเข้าไปไล่ประกบแล้วน่าจะขึ้นเป็นตำแหน่งที่หนึ่งครับไมเคิลสปริงแมนตามขึ้นมาแต่ยังไม่ถึงครับบัลลังก์สู่สุขอยู่อันดับสามครับ
เจ้าฉลามครับเบบี้ชักกลับมาแล้วครับมาลุ้นกันครับว่าเขาจะจบไหมนะครับเขาเป็นคนเดียวที่แม่งชอบเอาไปเกยตื้นนะ
เฮ้ย
เออกองเชียร์ฉลามจำได้ไหมฮะเอามาครับใครรักใครชอบใครพิมพ์เข้ามาครับช่วยกันเชียร์พี่ๆน้องๆคาขับนี้หน่อยนะครับ ซี เจ็ด เค คาครับเรียกว่าอยู่ยั้งยืนยงกับรายการของเราครับเป็นปีที่สิบห้านะครับ
ครับ
นี่ครับผู้นำครับจากแอมซอยนั่นเองครับวัชระปณิตครับ
นี่แหละครับตอนนี้อันดับที่หนึ่งครับยังคงเป็นของ รถหมายเลขสามสิบ
อ่าเรามาดูไล่เรียงกันไปนะครับอ่าพี่พี่เอาเฮ้ยจอห์นเออร์เนสขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเหรอ
แต่เดี๋ยวต้องไล่ดูอีกทีครับ
เออมันหายไปเลยนี่จอห์นเออร์เนสอยู่อันดับสองนี่ไงหมายเลขสามสิบเจ็ดนี่ฮะนี่จอห์นเออร์เนสแล้วก็ตามด้วยเจ้าฉลามสุดๆครับนี่ครับบัลลังก์ครับนี่ครับบัลลังก์ครับบัลลังก์มาแล้วครับบัลลังก์ฮะโอ้โหบัลลังก์ฮะ
ครับ
Baby Shark ฮะโอ้ย
อุ้ยจอห์นเออร์เนตจะจอห์นเออร์เนตนี่ตอนนี้ต้องหนีแล้วครับเพราะบัลลังก์สู่สุขมาแล้ว
เล็กๆแต่ไม่เล็กธรรมดานะครับพวกนี้นี่เบ่งพลังกันสุดฤทธิ์นะครับดูดูพี่เอิร์คขับดิครับดูพี่เอิร์คครับดูครับโอ้โหแกแรงสุดยอดจริง
โอ้ พี่เอิร์กนี่เรียกแล้วก็เรียกว่าปลิวมาทั้งลำเลย
อ่าโอ้ยปิวเลยนะครับนี่ครับนี่ครับจากแอมซอยครับนี่ฮะมิล่าสุขุมวิทแปดสิบห้าฮะคืออะไรฮะร้านแต่งมิล่าของพี่เขาเองนะฮะ
ครับผม
ใครที่ชอบมิล่านะครับหรือมีรถแบบนี้อยู่นะครับไปหาแกได้เลยนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับแกเทอร์โบ
หกหกศูนย์เครื่องเครื่องคันนี้รู้สึกจะเครื่อง
อ่าแกเทอร์โบ
Lisa Spider หกหกศูนย์ Turbo
ใช่ครับ
ครับผม
จี๊ดนะครับบอกเลยครับจี๊ดบอกมากมันไม่ธรรมดานะครับเห็นเล็กๆอย่างนี้นะครับสนุกครับ
อ่า ครับ แล้ว
ฐานลงฐานล้อเนี่ยโหเลี้ยวได้อ่ะ
แล้วเวลาวิ่งทางตรงนี่เสียงเขาจะเท่มากนะวิ
อือหือ เออเนี่ยถ้าคุณอยู่ในสนามนะมันจะแบบจิ้วจิ้วจิ้ว
จิ้ว อ่า น่ารักเชียว
เออนี่ครับดู
น่าเสียดายน่าเสียดายตอนนี้เรายังเปิดให้ชมในสนามไม่ได้นะถ้าเปิดให้ชมในสนามได้คุณจะรู้ว่ารุ่นนี้มันมากครับ
ไม่ได้ครับไม่เป็นไร เราดูอยู่ทางบ้านก็มันได้ครับฟังผมบ่นกันไปสองคนนี่แหละครับ
ครับอันดับสองก็เป็นจอห์นเออร์เนสครับอันดับที่สามเป็นบัลลังก์สู่สุขอันดับที่สี่เป็นไมเคิลสปีกแมน
อ้าว อ้าวมาครับดูนี่นักแข่งต่างชาติอีกคนหนึ่งนะเออในรุ่นนี้นี่เขาจะมีนักแข่งต่างชาติอยู่ประมาณสองคนนะครับ I love Daihatsu
I love that so
นะฮะนี่ฮะโอ้โหเป็นไงฮะน่ารักไหมครับหมายเลขหกเอ็ดฮะเป็นไงฮะ
หกเอ็ดกมลเจียมสากลครับสมนเจียมสากลครับ
อ่า นั่นครับแต่งแนวแรดลุกฮะ ดูเก่าๆฮะแต่งนะฮะแต่งให้มันเก่าๆแรดลุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาแต่งแนวแรดลุกหรือว่าเขามา body แบบนี้
แรดลุกครับนะคนเราเขาทำรถก็มีสไตล์
แรดลุกนะอ่า อ๋อ
เฮ้ยนะนี่บูลลี่เหรอ
อ่ายะมูลี่มูลี่
เออ แรด แรดลุกนี่เขาเรียกว่าแรดลุกเมื่อกี้ผมคุยคุยกับแกมาแล้ว
อ๋อนี่เขาเรียกนี่ลดน้ำหนัก
เหรอ
ลดน้ำหนักคือเขาบอกว่าอะไรนะสีเนี่ยมันทำให้น้ำหนักลดเพิ่มขึ้นเขาก็เลยใสทิ้งเลย
ยังไงอ่ะ อ๋อ เออจริงจริงเหรอ
ให้รถมันเบา
จริงเหรอวะ
เอ
เอออ่ะมาดูนี่ครับนี่ครับไปจ่ายกับข้าวแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะขอไปจ่ายกับข้าวนะฮะมิโดริฮะมิโดริฮะหมายเลขสามสิบห้าครับฐานิชเพชรสุขครับมิโดริบอกฉันจะไปจ่ายตลาด
อ โอ้ ฉันจะไปจ่ายตลาดแต่ฉันโดนเข้าไปแล้วเรียบร้อยตอนนี้ หนึ่งหนึ่ง ชีวิตกระจ่างทัดครับขยับขึ้นเป็นอันดับที่สิบฮะ
เขารุ่นคือเขามาวิ่งกันเพื่อเอ่อเป็นกีฬาค่ะ
ฮะ
มิโดริค่ะไปนู่นแล้วค่ะตลาดนาเกลือแป๊บหนึ่งนะคะ
สองเจ็ดศูนย์ครับนำอยู่ในขณะนี้ครับวัชรประณีต แต่ด้านหลังนี่ครับบัลลังก์สู่สุขจะเอาให้ได้เหมือนกันครับตอนนี้ไล่ติดท้ายจอห์นเออร์เนสคอลลินแล้วโอ้
มาเลยเอาดิเรียกกล้องนิดนึงเจ้าฉลาม
ย โอ้โหปลิวเมื่อกี้สวยมากครับปลิวเข้า
โอ้
เอส สอง นี่แซงพรวดขึ้นไปเลยฮะ
ผมไม่อยากจะคิดนะห้าวห้าวอย่างเงี้ยนะ
อ่า
เดี๋ยวพวกหมุนอีก
บัลตอนตัวนี้กองเชียร์ต้องบอกบัลลังก์ว่าเฮ้ยใจเย็นลูกพี่เบาลงหน่อยเฮ้ย
เออ ต่อ พี่ พี่บัลลังก์อ่ะชอบอย่างนี้ตลอดอ่ะพอสักจะจบจะจบแล้วพี่บัลลังก์ไปเกยตื้นตลอดเลย
อืม
นะครับเอามาครับดีครับดูครับอ้าวมีภาพอะไรนะภาพ
ภาพไม่เร็ว
อ่าภาพช้า <laughs> นี่เด้งเด้งดูตูดเด้งกันเลยทีเดียวครับ
โอ้โห
โอ้โห
ปลิวสวยนะตรงนี้
โอ้แก ช่วงล่างก็ดีเหลือเกินนะฮะเด้งทีนี่แบบโอ้โหหัวสั่นหัวคลอนเลยนะฮะ นี่ครับหมายเลขสามสิบเจ็ดครับ นี่ครับไปไปครับโอ้โหพี่เอิร์กพี่เอิร์กขับไม่รอใครเลย จริงๆพี่เอิร์กเนี่ยก็จะมีอีกคนหนึ่งนะ
ครับ
ที่วิ่งคู่กับเขานะครับแต่วันนี้เขาไม่ได้มาฮะ
ครับ อ๋อ
เออ
นี่แหละครับวัชรประณีครับนำครับตามมาด้วยบัลลังก์สู่สุขแล้วก็มีจอห์นเออร์เนสคอลดินครับ
ครับ
อยู่ในอันดับที่สาม
เร็วนะครับหนึ่งนาทีหนึ่งแปดนะครับ
ไดฮัตสุไดฮัตสุโคเป้นของไมค์สปีกแมนครับ
นี่นี่ นี่ I love Daihatsu
แต่ตอนนี้ไอรู้สึกจะยังไม่เข้าที่เท่าไหร่กับรถคันนี้
เขาบอกว่าสองร้อยห้าสิบแรงม้านะครับแล้วก็ขยายฐานล้อใหม่หมดนะฮะ
ครับ
ไม่น่าเชื่อนะ
สมัยก่อนจำได้เลยว่าไอไดฮัตสุโคเป้นเนี่ยผมเคยไปลองนั่งทีว่าผมนั่งไม่ได้อะ
เออ
ทุกอย่างมันพอดีเป๊ะไปหมดเลย ทำไมสปีกแมนนั่งได้เก่ง
ก็คุณหุ่นไม่ดีอ่ะผมหุ่นดีผมนั่งได้อ่ะ
เออแต่พี่นั่งได้ไงแต่ของผมนี่
เออ
เมื่อก่อนอ้วนกลมเป็นตุ่มเลย
เอา Special Car Club อยู่ไหนอ่ะไปติดทรานสปอร์เตอร์นี่เรียกก็ไม่มาอีกโอ้โหดูเพลินไง เรียกสองรอบแล้ว
เดี๋ยวรุ่นต่อไป
เอา
Special Car Club นี่สนุกสนานแน่นอนเพราะฉะนั้นใครที่ได้ยินเสียงตอนนี้ไป ติดทรานสปอนเดอร์กันเลยจ้ะ Special Car Club
มามามานี่ครับมิล่าครับมาดูนี่ฮะจิ๋วแจ๋วฮะจิ๋วแจ๋วเจาะโลกฮะมาแล้วครับดูครับพี่เอิร์คครับพี่เอิร์คเนี่ยแกลง ไรรุ่นใหญ่ๆด้วยนะเอาคันนี้ไปเบ่งสู้กับเขาตลอดแล้วไล่เก็บกินมาตลอดเลยนะไม่ธรรมดา
ครับ รถ คือไอ้ไดฮัตสุมิล่าเนี่ยถ้าทำเครื่องมาดีทำช่วงล่างมาดีเนี่ย
ครับ ครับ
อัตราส่วนของแรงม้าต่อน้ำหนักมันดี
นั่นแหละ
เพราะฉะนั้นความได้เปรียบมันมีเหมือนกันครับ
ผมชมคนขับครับ
แต่คน
คนขับเก่งครับเออผมต้องอวยพี่ผมนี่ครับ
ฮะ เราต้องสลับกันไงอ่าผมไปล้นละ
เออเออผมอวยพี่ครับผมอวยพี่ผมครับพี่ผมขับเก่งครับขับคันไหนก็ได้ฮะ
แต่นี่ครับบัลลังก์สู่สุขโอ้
มาเอาแล้วไงเอาแล้วไงเริ่มมาแล้วไงนั่นไงผมบอกแล้วเดี๋ยวคุณคนดูนะอีตาฉลามนะ
ยโอ้ย
มันไม่มันไม่หมุนมันก็เกยตื้นอ้าวเดี๋ยวดู
บอกทีมงานครับกระซิบบอกบัลลังก์สู่สุขบอกพี่ใจเย็นพี่เหลืออีกไม่กี่รอบเท่านั้นเอง
โอ้โห
แล้วเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นร้ายสุดทอบรอบสุดท้ายครับ
โอ้โหดูฮะมาแล้วฮะดุเหลือเกินครับหมายเลขหกสิบสี่ครับตาบัลลังฮะแกอั้นมาใช่ไหม <laughs> พี่พี่มาขนาดนี้เลยนะครับเอาแล้วครับเดี๋ยวรอบสุดท้ายครับคันหน้านี่ฮะนี่ครับวัชรปานิชครับอ่าแอมซอยส่งเข้าประกวดนะครับแอมซอยส่งเข้าประกวดส่วนคันหลังนี่นี่ครับลิวิดโมเล่ส่งเข้าประกวดครับ <laughs> โอ้โหดูดูแกขับเลยครับซ้ายทีขวาทีไปเรื่อยครับตาบัลลังฮะ เอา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 ครับมาครับใกล้แล้วครับเหลือเพียงไม่กี่รอบสนามเท่านั้นครับมาแล้วครับดูครับพี่เอิร์กขับได้นิ่งทีเดียวครับเอาแล้วครับเจ้าบัลลังก์สู่สุขครับมาแล้วครับบัลลังก์สู่สุขครับบัลลังก์สู่สุขครับหมายเลขหกสิบสี่ครับไล่กดดันเข้ามาครับร้อยอาแล้วครับร้อยอาแล้วครับทุกคนครับมารอลุ้นกันครับเจ้าฉลามมันจะถึงไหมฮะ ฉลามถึงไหม
ตอนนี้ลุ้นกันคือว่าหนึ่งจะถึงท้ายสองเจ็ดศูนย์ไหมสองก็คือจบไหม
โอ้คุณก๊อฟพาวเวอร์บอกว่าน่าจะมีแข่งรถกระป๋อนะครับโอ้โห
เมื่ออดีตในอดีตเคยมีนะ
อดีตมีฮะ ใช่
สมัยก่อนมีนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เราก็พัฒนามาเป็นในรุ่นของ K Car Club ไง ครับ
อ่าช่างแอร์ช่างแอร์อู่โชคดีการช่างบอกเชียร์ทุกคนเยี่ยมมากฮะ มาแล้วครับฉลามครับขอนิดนึงครับฉลามขอเรียกกล้องนิดนึงฮะ
ฉลามจะขวิดท้ายอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้เอาแล้วข้างหน้ามีธงเหลืองโบกครับ
เอ้ยพี่เอิร์กพี่เอิร์กการไฟฟ้าไปรอเลยครับพี่เอิร์กการไฟฟ้าไปรอฉลามเลยครับโอ้ไปแล้วครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
และแล้วครับในที่สุดบัลลังก์สู่สุขก็จบการแข่งขันได้อย่างสวยงาม
<laughs> ใช่ใช่ใช่ทุกคนรออย่างเดียวครับ
อันดับสามครับหมายเลขสามสิบเจ็ดครับ จอห์นเออร์เนสคาลาดิน
จ้ะ เยี่ยมมากครับอ้าวแล้วทำไมอะไรฝุ่นผงอะไรเต็มนั่นไปลงแป้งที่ไหนมาลูก
เขาไปเกี่ยวอะไรมานี่
นี่ พี่เขาบอกเยี่ยมเยี่ยมอ่า
โอ้เพ่เพ่แม่งสุดยอดว่ะเพ่
สุดยอดสุดยอดนะครับนี่แหละครับมิตรภาพของ ซี เจ็ด เค Car นะครับเดี๋ยวเราจะเห็นโฉมหน้าเขาด้วยนะ
ครับ ก็คือจุดหนึ่งแล้วที่ทางคุณอดิศักดิ์มาซอผู้จัดการแข่งขันก็บอกแล้วบอกว่าแข่งขันในสนามเนี่ยต่อให้ไล่บี้ไล่บวกกันแทบตายสุดท้ายพอทุกคนเมื่อแข่งเสร็จทุกคนก็คือเพื่อนคือพี่น้องกัน
ใช่
นะครับอันนี้คือนโยบายของทางผู้จัดและนี่ครับชมหน้าแชมป์ครับวัชระประณีตครับ
นี่ครับ วัชรปณิตนะพี่เอิร์กนั่นเองนะครับสุขุมวิทแปดสิบห้านะครับใครที่ชอบรถรุ่นนี้ลองไปดูได้นะครับ
ครับ สรุปห้าอันดับกันครับอันดับที่หนึ่งเป็นของวัชระประณีตครับอันดับที่สองบัลลังก์สู่สุขอันดับที่สามจอห์นเออร์เนสคอลลาดินครับอันดับที่สี่ไมเคิลสปริงแมนและอันดับที่ห้าเป็นถนอมกลุ่มรำครับ ห้าอันดับแล้วครับตรงนี้ อ่ะ ดูการแข่งขันตรงนี้ไปแล้วไปดูไฮไลท์แล้วมาดูภาพที่ parc fermé กันครับ และนี่ครับบรรยากาศในบริเวณของ parc fermé ครับ
แล้วฮะ
ในรุ่นของ
เนี่ยแหละฮะ
ซี เจ็ด เค Car
ดูดิฮะหน้าตาดีทั้งนั้นเลยฮะเนี่ยฮะบัลลังก์สู่สุขฮะตาบัลลังก์สู่สุขฮะฉลาม Baby Shark ฮะ คุณนี่โหวันนี้จบได้สุดยอดนะครับพี่ อ่าฮะพี่เอิร์กไปไหนอ่ะทำไมพี่เอิร์กไม่มาไม่เห็นพี่เอิร์กนะ
นู่นพี่เอิร์กอยู่ข้างหลังนู่น
เหรอ นี่ก็เออเป็นของ เออร์เนสเออร์เนสนะฮะ
จอห์นเออร์เนสคาราดิน
นี่ฮะแก๊งอ่า ซี เจ็ด เค คา เห็นไหมฮะนี่แหละอ๋อนี่พี่เอิร์กนี่ไงแอมซอยนี่ไง
ครับ อ่า
โอ้โหพี่เอิร์กโอ้โห สวัสดีครับพี่เอิร์ก สุดยอดจริงๆเลยพี่
ไม่ธรรมดาครับตัวนี้ครับ
พี่เอิร์กครับเดี๋ยวพี่เอิร์กขึ้นมาข้างบนด้วยนะครับมีคนเขาอยากเจอครับ พี่เอิร์ก
<laughs> พี่เอิร์กเหมือนรู้
พี่ พี่เอิร์กบอกอะไรอะ
อะไร พี่เอิร์กเหมือนรู้เลย
ลงมา ลงมานี่ครับพี่เอิร์กนี่เป็นประธานเลยนะของทางด้านหมู่บ้านเคคานะครับ ซี เจ็ด เคคานะครับ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวพี่เอิร์กขึ้นมาด้านบนด้วยนะครับ อ๋อนี่จับไม้จับมือครับโอ้โหนี่ครับช่างประจำตัวพี่เอิร์กครับคนนั้นนะครับช่างประจำตัวพี่เอิร์กครับนี่ฮะนี่แล้วบัลลังก์สู่สุขครับนี่แหละครับเอ้ถอดหมวกกันน็อกฮะโชว์หน้าหล่อๆหน่อยฮะ
ครับ
ให้ทีมงานโชว์หน่อยนะครับนี่ครับนี่ไหนหันเออพี่มันต้องอย่างนี้
อ่า
เออรอรอ
อ้าวถอดหมวกสอดหมวกเสร็จใส่แมสด้วยนั่นแหละครับ
นะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ครับพักกันสักครู่นะครับแล้วกลับมามันกันต่อในรุ่นหน้านะจ๊ะ